สวัสดีค่ะวันนี้นะคะธัญญาก็จะมานะคะแบ่งปันวิธีการ cutwork แบบนี้นะคะตกแต่งตกแต่งขอบนะคะโดยใช้ด้าย สิบทับสาม เพียงเส้นเดียวนะตรงนี้ธัญญาใช้งานผ้า Eco Print นะพี่ๆสามารถเอาไปพลิกนะคะหรือเอาไปตกแต่งงานชิ้นอื่นได้นะคะโดยที่เราเก็บริมของเขาโดยใช้ cutwork นะ cutwork จะใช้ได้หนึ่งเส้นหรือสองเส้นประกบกันก็ได้แต่รอบนี้นะคะถ้าใช้ด้ายสองเส้นประกบกันมันก็จะเป็นแบบนี้มันจะหนานิดนึงนะคะเหมาะสำหรับผ้าหนาแต่ถ้าเป็นผ้าบางเนี่ยธัญญาจะใช้ด้าย สิบทับสาม เพียงแค่เส้นเดียวนะด้าย สิบทับสาม เนี่ยจะเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่แข็งแรงมากเหมือนโพลีเอสเตอร์แต่ก็ใช้ปักได้อยู่ก็เก็บริมทนอยู่นะคะตัวนี้เนาะนี่เลยนะเรามาดูวิธีการปัก cutwork ง่ายๆโดยใช้ด้ายเพียงแค่เส้นเดียวนะ เริ่มแรกใช้ด้าย สิบทับสาม เพียงเส้นเดียวแล้วก็สนเข็มโดยที่ใช้เข็มก้นทองนะคะแล้วก็ขมวดปมนะคะขมวดปมเรียบร้อยเนาะเราก็ทำการแทงด้ายลงไปแทงเข็มลงไปแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ แทงเข็มลงไป แล้วก็ตวัด ตวัดด้ายลงใต้เข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็กดไว้นะคะเสร็จแล้วเราทำการ cutwork ธัญญาแนะนำว่ามาทางขวาเนาะเราจะได้ควบคุม ได้นะคะควบคุมเส้นด้ายได้นะอันนี้เราก็ตวัดมาแบบนี้เลยนะคะแทงเข็มลงไปแล้วก็ตวัดด้ายมาแบบนี้เนาะนะคะ อันนี้จะทำแบบถี่นิดนึงนะคะเพื่อเป็นการเก็บริมผ้านะคะ งานก็จะออกมาแบบว่าเรียบร้อยนะเห็นแบบนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะคะในการเก็บริมแต่ละรอบเพราะว่าเราต้องใช้ความประณีตบรรจงพี่ๆก็สามารถลองทำตามธัญญากันได้เลยนะคะเนี่ยค่ะเราสามารถเอาไป ดี ไอ วาย ตกแต่งเสื้อตกแต่งชิ้นงานได้นะคะตัดผ้านะคะจะใช้ผ้าชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นใหญ่ก็ได้แล้วก็ทำการตกแต่งแบบนี้นะคะง่ายๆเลยก็คือการแทงเข็มขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ตวัดด้ายลงไปใต้เข็ม เนี่ยค่ะเราต้อง control เขาด้วยต้องควบคุมเขาด้วยเขาจะได้ออกมาเรียงตัวกันสวยแบบนี้อันนี้ทำแบบถี่นะคะนี่จะทำแบบห่างนะคะก็คือสลับกันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลว่าจะทำ ถี่หรือว่าห่างนะคะถ้าทำแบบถี่อย่างเงี้ยคือเขาแบบว่าจะเก็บริมผ้าได้แบบแข็งแรงมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ แต่ถ้าทำแบบถี่นี้จะค่อนข้างช้านิดนึงนะเฉพาะด้านหลังนี่ธัญญานั่งทำสองวันยังไม่เสร็จเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆเนี่ยค่ะเราก็โค้งตามแนวของผ้าเลยนะคะนี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยเนี่ยนี่ก็จะเป็นการเก็บริมเนาะเป็นการตกแต่งนะคะศิลปะโดยใช้ ได้เพียงแค่เส้นเดียวนะคะศิลปะลงบนผืนผ้านะดูเหมือนไม่ยากนะแต่เราใช้สมองใช้สองมือใช้ไอเดียใช้ความคิดใช้เวลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานฝีมือราคาที่จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อแบบว่าทำไวๆนะแต่ว่าเราอาจจะทำช้านิดนึงนะคะไม่เป็นไรนะ คือเราเน้นความปราณีตสวยงามนะคะนี่แรกๆก็อาจจะไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะคะค่อยๆทำกันไปเนาะเนี่ยค่ะทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวธัญญาจะ สาธิตวิธีการจบด้ายแล้วก็การเริ่มเริ่มด้ายเส้นใหม่ว่าเราจะทำยังไงนะคะสมมติว่าเราปักไปจนจบแล้วเนี่ยเราจะจบยังไงแล้วขึ้นด้ายยังไงนะเผื่อพี่ๆเอาไปลองทำกันนะคะ เราก็ปักไปเรื่อยๆนะคะได้หนึ่งเส้นเนี่ยจะได้ประมาณนี้นะคะพอได้ใกล้จะหมดนะคะเราก็ทำการจบด้ายก่อนแล้วค่อยต่อด้ายเส้นใหม่นะคะนี่ก็ คัตเวิร์กแบบนี้เสร็จแล้วก็ นี่ค่ะแทงเข็มลงไปตรงใกล้ๆจุดที่เราปักนี้นะคะ แบบนี้เนาะ นี่นี่นะคะ จบด้ายก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อด้าย เส้นใหม่กันนะคะ นี่ค่ะก็เก็บด้ายก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาต่อด้ายเส้นใหม่กันเดี๋ยวดูวิธีการต่อวิธีการต่อด้ายเส้นใหม่นะคะเราก็ใช้ด้ายสิบทับสามแล้วก็ขมวดปมนะคะแล้วเราแทงเข็มขึ้นมาตรงนี้นะคะนี่ค่ะ ตรงจุดที่สุดท้ายนะคะนี่ตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็แทงเข็มไป ก็ทำการตวัดด้ายลงมาใต้เข็มแบบนี้แล้วก็ทำการ cutwork ต่อไปเลยก็จะไม่เห็นรอยต่อแล้วนะคะพี่ๆก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ นี่ค่ะไม่เห็นรอยต่อเลยนะคะ ทำการ แทงเข็มลงไปตรงที่จุดเชื่อมต่อตรงนี้ง่ายๆเลยแล้วก็ตวัดด้ายลงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะนี่แทงเข็มลงไป แล้วก็ตวัดด้ายลงมา ก็ต้องใช้มือกดด้วยนะคะเวลา เวลาปักแล้วก็ใช้มือควบคุมไปด้วยนะคะควบคุมทิศทางของด้ายนะคะแล้วก็ฝีเข็มนะคะ นะคะ ต้องใช้มือกดไปเรื่อยๆนะกดช่วยนะตวัดด้ายลงไปใต้พันใต้เข็มแบบนี้นะคะ อันนี้ทำแบบถี่ จะช้านิดนึงนะไม่นิดนึงช้ามากเลยนะคะ ถ้าเราดึงตึงเกินไปเนี่ย ด้ายเนี่ยเขาจะขาดง่ายนะคะเราต้องเอ่อดึงวิธีการดึงก็พอประมาณถ้าดึงตึงไปเนี่ยตรงนี้จะรั้งหมดแต่ถ้าหย่อนยานเกินไปเนี่ยก็จะไม่สวยนะคะก็เดินทางสายกลางนะคะพี่ๆก็ค่อยๆปักไปเนาะนะคะไม่ไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไปนะคะน้ำหนักให้น้ำหนักมือให้พอดีนะคะเวลาดึงนะเราควรที่จะดึงพอประมาณตรงนี้ถ้าสังเกตว่าถ้าท่านไหนที่มือแรงดึงตึงตรงนี้จะปริ้นจะรั้งหมดนะคะด้ายตรงนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อเกิดการเสียดสีนานๆยังไม่จบเส้นด้ายจะเริ่มขาดพี่ๆเปลี่ยนด้ายใหม่ได้เลยเนาะไม่ต้องถดไม่ต้องใช้แบบว่าด้ายขาดนะคะบางท่านแบบดึงแรงก็จะเกิดการเสียดสีนะคะด้ายก็จะขาดไวนิดนึงเนาะนะคะก็ค่อยๆทำไปเพราะว่างานปักนะต้องใช้สติใช้สมาธิในการทำงานด้วยนะคะ นี่ค่ะ แต่ทำทำไปก็สนุกนะคะพี่มันมันเพลิดเพลินดีนะคะเนี่ยค่ะทำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะทำแบบถี่ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเผื่อพี่ๆท่านใดนะสนใจชอบงานปักแบบนี้อย่าลืมเก็บแชร์ไว้ดูเป็นตัวอย่างเนาะแล้วก็ฝึกลองทำตามธัญญาได้เลยนะคะเนี่ยค่ะสามารถเอาไว้ตกแต่งชิ้นงานแบบนี้ค่ะอาจจะไม่ใช่ใบไม้หรือว่าเรามีตัวรูปการ์ตูนต่างๆอยากจะเอามาตกแต่งลงบนเสื้อนะคะเนี่ยค่ะก็เกิดลวดลายลงบนแบบนี้เลยนะคะนี่ข้างในเสื้อก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะลองเอาไปทำตามแล้วก็สามารถเอาไปพลิกแพลงได้นะคะเนี่ยค่ะ สวยๆเลยเนาะฝากเก็บไว้ดูด้วยนะคะช่วยแชร์หรือว่ากดไลค์นะคะท่านไหนชอบแนวนี้นะคะพิมพ์ชอบมาได้เลยธัญญาจะได้มีกำลังใจนะคะในการทำคลิปให้พี่ๆนะคะได้ฝึกทำตามได้เลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ